สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมาแกะกล่องรีวิวเจ้าตัวนี้นะครับ Live Sound Card นะครับ มันก็คือ Sound Card V แปด นะครับ แต่ว่าไม่ใช่ V แปด ธรรมดานะครับ เป็น V แปด Pro งานสวยมากนะครับ งานสวยดูดีมากนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ เรารู้กันอยู่แล้วว่าเขาเอาไว้ใช้ไลฟ์สด เอาไว้ใช้ เป็นร้องคาราโอเกะได้อะไรได้นะครับ อัดเสียงบันทึกเสียงได้นะครับ แล้วก็มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ ซึ่งเรารู้กันอยู่แล้ว แต่ว่าเจ้าตัว V แปด Pro เนี่ย มันก็จะมีฟังก์ชัน ที่ ดีกว่า V แปด ธรรมดานะครับ อย่างเช่นพวกเอฟเฟกต์เสียงอย่างเงี้ยครับ Reverb Delay เนี่ยนะครับ เอาไว้ร้องเพลงอะไรเงี้ยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำการเอามาใช้แทนแทนมิกเซอร์นะครับ เอามาร้องเพลงคาราโอเกะนะครับสำหรับเครื่องเสียงที่ไม่มีช่องเสียบไมค์อย่างเช่นลำโพงคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าเครื่องเสียงที่มีช่องเสียบไมค์แต่ว่าเสียงไมค์มันไม่ได้เรื่องนะครับ เสียงไมค์ไม่เพราะ แล้วเราไม่อยากไปซื้อพวกมิกเซอร์พวกอะไรเพราะว่าราคามันจะสูงนะครับ มิกเซอร์เนี่ยมันก็ ห้าหกร้อย นะครับ มิกเซอร์อย่างต่ำๆงาน body พลาสติกนะครับ แต่ตัวเนี้ยเป็น sound card งาน body โลหะนะครับ body โลหะ ปุ่มเนี่ย ไม่แน่ใจว่าอลูมิเนียมหรือว่าพลาสติกนะครับ แต่ body โลหะนะครับ ตัวเนี้ยมันมีเอฟเฟกต์เสียงที่ อาจจะเพราะกว่ามิกเซอร์จิ๋วนะครับ มิกเซอร์จิ๋วด้วยซ้ำไปนะครับ ผมว่านะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูคร่าวๆกันนะครับ ในกล่องก็จะมีตัวเครื่องนี้นะครับ แล้วก็มีสายนะครับสองเส้นมาให้สองเส้นนะครับ แล้วก็มีสายชาร์จมาให้หนึ่งเส้นนะครับ ตัวนี้ผมจะเอามาใช้แทนมิกเซอร์ไว้ร้องคาราโอเกะยาวๆอะไรเงี้ย ไม่อยากให้มันมีแบตในตัวนะครับ จริงๆแล้วผมอยากให้มันเสียบปลั๊กใช้งานไปเลยดีกว่านะครับ ผมว่ามันจะทนกว่า เพราะว่า เดี๋ยวก็แบตบวมแบตเสื่อมชาร์จไม่เข้าอย่างเงี้ย ก็จะมีปัญหานะฮะ ถึงตอนนั้นค่อยมาแก้กันอีกทีนะครับ รูที่เขามีให้นะครับ ก็จะเป็นชาร์จนะครับ แล้วก็อันนี้สำหรับไลฟ์สดนะครับ ไลฟ์หนึ่งไลฟ์สอง ไลฟ์จากมือถือ ไลฟ์จากคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับ Backing track ก็คือเสียงเข้านะครับ เสียงเข้านะครับ อย่างเช่นเสียงจากมือถือ เสียงจากคอมพิวเตอร์นะครับ เอาเข้ามา แล้วก็เสียงออกนะครับ ก็จะมีทั้ง earphone แล้วก็ headphone นะครับ ส่วนไมค์ก็จะมีคอนเดนเซอร์แล้วก็ไมค์ dynamic นะครับ ตัว earphone กับ headphone เนี่ย ผมไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงต้องมีมาให้สองแบบแบบนี้นะครับ หรือว่า headphone เนี่ย มันจะรองรับในการใช้หูฟังแบบครอบหูที่มีไมค์ในตัว สามารถพูดผ่านไมค์ได้เลยหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจนะครับ หรือว่าตัวตัว earphone เนี่ยอาจจะพูดผ่านไมค์ small talk ได้หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจแล้วผมก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์ตรงนี้นะครับ ผมจะใช้เป็น line out เพื่อที่จะเอาไปออกเครื่องขยายเสียงนะครับ ซึ่งมันน่าจะออกได้ทั้งสองช่องนะครับ เผลอๆเนี่ย ใส่ power ได้สอง สองตัวนะครับ ช่องละตัวนะครับ อ่า เป็น line out สองช่องได้ด้วยนะครับ เผลอๆนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ต้องลองดูนะครับ ด้านหน้านะครับก็จะเป็น volume ไมค์นะครับ อันแรก อันนี้เป็น Echo นะครับ ตัวนี้เป็นแหลม น่าจะเป็นแหลมของไมค์นะครับ แหลมเบสของไมค์นะครับ ตัวนี้ Record นะครับ เออ เป็นเสียงที่เราบันทึกนะครับ อันนี้ผมก็น่าจะไม่ได้ใช้ Backing Track นะครับ น่าจะเป็นเสียงดนตรี มีมอนิเตอร์อีกนะครับ โอ้โห ไม่รู้ว่ามอนิเตอร์เนี่ยมันมาจากช่องไหนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน แต่ว่าจริงๆแล้วเราใช้แค่ไม่กี่เส้นนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นเอฟเฟกต์นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเปิดนะครับ อ่า นะครับ ถ้าเราเปิด power เนี่ย มันจะมีไฟสองสีนะครับ สองสี แล้วอันนี้ก็จะกระพริบแป๊บหนึ่งแล้วดับไปนะครับ เนี่ย reverb delay เนี่ยก็เหลือเฟือแล้วนะครับ ร้องเพลง แต่ว่ามันยังสามารถใช้คู่กับเสียงอื่นได้นะครับ เนี่ยนะครับ สามเสียงพร้อมกันนะครับ สามเอฟเฟกต์พร้อมกันได้นะครับ เนี่ย สี่ ห้า เอฟเฟกต์พร้อมกัน ไม่รู้ว่ามันใช้ได้หรือเปล่านะครับ สี่ ห้า เอฟเฟกต์ สาม เอฟเฟกต์พร้อมกันเนี่ย เอฟเฟกต์นะครับ ถ้าเราจะปิดคือกดแช่นะครับ ส่วนตัวนี้ข้างล่างเนี่ย อีกทั้งหมด สิบสอง อันนะครับ ข้างบน หก ข้างล่าง สิบสอง เนี่ย สิบสอง อันเนี่ยน่าจะเป็นเสียงตบมุกตบอะไรอย่างนี้นะครับ อ่า นะครับ เป็น V แปด ตัวนี้มีบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ ด้วยนะครับ ถ้าเราเปิดเครื่องมันก็จะเป็นไฟเปลี่ยนสีไปเปลี่ยนสีมาสวยงามนะครับ อ่า แล้วตัวเครื่องไม่เล็กนะครับ ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ ถือว่าใหญ่เลยนะครับ เกือบจะเท่ามิกเซอร์จิ๋วเลยแหละนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันดูว่ามันจะใช้ร้องเพลงแทนมิกเซอร์ได้จริงหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ ผมก็เอา earphone ออกไปเข้าเครื่องขยายนะครับ เข้าเครื่องขยายนะครับ แล้วก็เสียงที่จะมาเป็นคาราโอเกะเป็นอะไรเงี้ยครับ จากคอมจากอะไรเนี่ย ก็คือสายเส้นนี้ backing track นะครับ อ่า มาเข้ามือถือนะครับ เดี๋ยวลองเปิดเพลงจากมือถือดูก่อนว่ามีเสียงไหมนะครับ โอเค ถ้าเราไม่เปิดตัวใดตัวหนึ่งมันก็จะไม่มีเสียงนะครับ ผมก็ลองเสียงตบมุกให้ดูไปแล้วด้วยเลยนะครับ ตัว record นี้ไม่น่าจะมีผลนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาเสียบไมค์ test กันเลยดีกว่านะครับ ฮัลโหล ฮัลโหลหนึ่งสองสามฮัลโหลหนึ่งสองสามอันนี้ก็คือเสียงไมค์นะครับ เสียงไมค์เสียงไมค์เนี่ยต้องเปิด เปิดไมค์ volume เยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็สัมพันธ์กันกับตัว backing track กับ monitor นะครับ ต้องเปิดนะครับ แล้วก็ Echo เนี่ย Echo เนี่ยเปิดไม่ต้องเยอะก็ก็ Echo แล้วนะครับ แต่ว่าตัวไมค์เนี่ยต้องเร่งเสียงเยอะหน่อยนะครับ อ่า ทีนี้อันนี้ก็คือเฉพาะไมค์กับ Echo เท่านั้นนะครับ ไมค์กับ Echo นะฮะไมค์กับ Echo ก็ฟังดีแล้วนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็ฟังดี ทีนี้เรามาแทรกตัวเอฟเฟกเข้าไปนะครับ
C major.
ฮัลโหล ฮัลโหลหนึ่งสองฮัลโหลหนึ่งสองฮัลโหลหนึ่งสองเอ่อ ไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นะครับเอฟเฟกตัวนี้ ฮัลโหล ฮัลโหลหนึ่งสอง
ฮัลโหล ฮัลโหลหนึ่งสองฮัลโหล ฮัลโหลหนึ่งสอง
ฮัลโหล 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 อ่า มันสามารถเพิ่มระดับของมันไปได้ด้วยการการกดย้ำๆนะครับ over voice voice over นะครับ ฮัลโหล ฮัลโหลหนึ่งสอง ย้ำไป อ่ะย้ำไม่ติดนะครับ ย้ำไม่ติด มีตัวเนี้ยนะฮะที่มันย้ำย้ำได้
ฮัลโหลหนึ่งสองฮัลโหลหนึ่งสอง
ฮัลโหลหนึ่งสองฮัลโหลหนึ่งสองนะครับ มีปุ่มที่สองที่ย้ำได้ ฮัลโหล ฮัลโหลหนึ่งสองฮัลโหล เห็นไหมครับ มีปุ่มเดียวที่ย้ำได้ ฮัลโหล ฮัลโหลหนึ่งสองฮัลโหลหนึ่งสองฮัลโหล ฮัลโหลหนึ่งสอง ถ้าจะใช้คู่กันก็ฟังไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับ ฮัลโหล ฮัลโหลหนึ่งสอง จริงๆ ผมเข้าใจว่าไอ้ตัวแรกนะครับ Reverb Delay เนี่ยจะช่วยเราได้เยอะในการร้องเพลง แต่ว่าพอกดเข้าไปแล้วเนี่ย
C major.
ฮัลโหล ฮัลโหลหนึ่งสองฮัลโหล ฮัลโหลหนึ่งสองฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลหนึ่งสองฮัลโหล ฮัลโหลหนึ่งสอง มันไม่ค่อยเท่าไหร่ ฮัลโหล ฮัลโหลหนึ่งสองฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลหนึ่งสองฮัลโหลหนึ่งสองฮัลโหล ฮัลโหลหนึ่งสองอ่าตัวนี้ก็เป็นแหลมไมค์เบสไมค์นะครับ ฮัลโหลหนึ่งสองมันเหมือนจะสะท้อนไปหน่อยนะครับ แต่ว่าพอร้องเป็นเพลงออกมาแล้วมันอาจจะเพราะก็ได้นะครับ ย้ำได้นะครับ ตัวนี้ย้ำได้
Shift to C major.
ฮัลโหล ฮัลโหลหนึ่งสองฮัลโหลหนึ่งสอง
B major.
ฮัลโหลหนึ่งสองฮัลโหลหนึ่งสองฮัลโหล ฮัลโหล
Shift to G major.
ฮัลโหลหนึ่งสองฮัลโหลหนึ่งสองฮัลโหลหนึ่งสองฮัลโหล ฮัลโหล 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 มัน
Shift to B major.
F major. Shift to F major.
ฮัลโหล ฮัลโหล หนึ่งสอง
G major.
ฮัลโหล ฮัลโหล หนึ่งสอง
Shift to G major.
ฮัลโหล ฮัลโหล หนึ่งสอง
A major.
ฮัลโหล ฮัลโหล หนึ่งสอง ฮัลโหล
Sharp to A major.
ฮัลโหล ฮัลโหล หนึ่งสอง ฮัลโหล ฮัลโหล
B major.
ฮัลโหล ฮัลโหล หนึ่งสอง ฮัลโหล ฮัลโหล อ่ะ ก็จะดับไป ลองใช้ เอ็ม ซี ฮัลโหล ฮัลโหล หนึ่งสองสาม ฮัลโหล เอ็ม ซี ก็จะนุ่มๆ นะครับ ลองใช้ voice over นะครับ ฮัลโหล ฮัลโหล หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม ฮัลโหล ฮัลโหล หนึ่งสองสาม เช็ค เช็ค หนึ่งสองสาม เช็ค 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 หนึ่งสองสาม เช็ค เปรียบเทียบกันกับตัวนี้ ฮัลโหล ฮัลโหล หนึ่งสองสาม เช็ค เช็ค หนึ่งสองสาม เช็ค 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 ฮัลโหล หนึ่งสองสาม เช็ค มันก็เป็นเอฟเฟกต์ขึ้นมาเหมือนกันนะครับ มีเสียงซิบซิบ ฮัลโหล ฮัลโหล หนึ่งสองสาม เช็ค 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 ฮัลโหล ฮัลโหล หนึ่งสองสาม เช็ค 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 ฮัลโหล หนึ่งสอง ฮัลโหล ฮัลโหล หนึ่งสองสาม เช็ค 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 ฮัลโหล หนึ่งสอง เช็ค เช็ค
C major.
ฮัลโหล ฮัลโหล หนึ่งสอง เช็ค เช็ค ฮัลโหล หนึ่งสอง
Shift to C major. Major, Shift G Shift to Major F major.
เนี่ยนะครับ ก็คือไม่ต้องไปใช้เอฟเฟกต์ที่เขามีนะครับ เอาแค่นี้ เอาแค่นี้นะครับ เอาแค่นี้ เอาแค่ Echo กับ Volume ตัวนี้ผมว่าพอใจแล้วนะครับ ในการร้องคาราโอเกะนะครับ ผมว่า ฮัลโหล หนึ่งสอง ฮัลโหล หนึ่งสอง คิดว่าโอเคแล้วนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ใช้สายชาร์จด้วยนะครับ ก็คือใช้แบตในตัวมันเลยนะครับ นะครับ แบตในตัวเขาบอกว่าก็ค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะครับ นี่นะครับ ผมว่าดีกว่าเสียงของมิกเซอร์จิ๋วบางตัวอีกนะครับ อ่ะ ลืมเปิดเสียงดนตรีให้ฟังไปพร้อมกับการร้องเพลงนะครับ ฮัลโหล ฮัลโหล หนึ่งสอง ฮัลโหล นะครับ ตัว backing track เนี่ยนะครับ สามารถที่จะลดเสียงดนตรีนะครับ แต่ว่าเสียงไมค์ยังคงอยู่นะครับ นี่นะครับ พอเล่นขึ้นมาดนตรีก็จะมานะครับ ฮัลโหล ฮัลโหล หนึ่งสอง ฮัลโหล ฮัลโหล แต่ไมค์ดังเท่าเดิมเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มอนิเตอร์ มอนิเตอร์ก็ตั้งไว้ตามที่ต้องการนะครับ เอาความดังตามที่เราต้องการ แล้วก็เรามาเซตดนตรีที่ backing track นี่ก็ได้นะครับ ฮัลโหล ฮัลโหล หนึ่งสอง นะฮะ โอเค ถือว่าลูกเล่นมัน ผมก็รีวิวไปศึกษาไปพร้อมกันเล่นไปด้วยเลยนะครับ มอนิเตอร์นี่เบาไม่ได้ถ้าเบาแล้วไมค์เบาด้วยนะครับ ส่วน backing track เนี่ย เบาได้เพื่อไม่ให้มีเสียงดนตรีนะครับเปิดมาดนตรีดัง ฮัลโหล ฮัลโหล หนึ่ง สอง นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมลองเชื่อมบลูทูธให้ดูนิดนึงนะครับ ว่ามันใช้ได้ไหม มีเสียงรบกวนอะไรไหมนะครับ ชื่อ อุ้ยดังดีมากเลย ไม่มีเสียงซ่า เสียงจี่ เสียงรบกวนด้วยนะครับ จากบลูทูธนะครับ ฮัลโหล ฮัลโหล หนึ่ง สอง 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 นี่นะครับ ไม่ต้องใช้สายเลยนะครับ ไม่ต้องใช้สายเลย บลูทูธไม่มีเสียงรบกวนนะครับ ไม่มีเสียงซ่าเสียงแทรก บลูทูธใช้ดีมากนะครับ บลูทูธใช้ดีมาก เสียงดนตรีก็ชัด แล้วก็ไม่มีเสียงซ่าเสียงแทรกนะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองสั่งซื้อมาใช้กันดูนะครับ ผมจะแปะลิงก์สั่งซื้อเอาไว้ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับ ตัวนี้เป็น ของ Lazada นะครับ ส่วนใน Shopee เนี่ยพยายามหาแล้วไม่เจอจริงๆ คือไม่อยากใช้ตัว V แปด ธรรมดา อยากใช้ วี แปด เอส เพราะว่า มันน่าใช้มากนะครับ แต่ว่า เรามาดูตรงนี้แล้วนะครับ วี แปด เอส เนี่ยเขาไม่รองรับไมค์ dynamic นะครับ เขารองรับไมค์คอนเดนเซอร์อย่างเดียวนะครับ เท่าที่ผมเข้าใจนะครับ แต่ V แปด Pro เนี่ยก็ ราคามันสูงขึ้นกว่า V แปด แล้วก็รองรับ ไมค์ dynamic นะครับ ซึ่งตอบโจทย์ของเรานะครับ ก็ถ้าใครสนใจสั่งซื้อเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ